月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนาดิกเช่นเคยนะช่วงนี้นะคะนิยายเปิดพรีมาเยอะมากแต่ก็ยังไม่มีเรื่องไหนมาส่งนะก็เลยคิดว่าก่อนที่หนังสือจะมาเดี๋ยวเราจะมาเม้าท์มอยกันนั่นคือการเผาไหม้ชั่วนิรันดร์นะคะก็จะเป็น2เล่มจบนะใครเคยอ่านนางนวลไม่หวนกลับบ้างก็เป็นนักเขียนคนเดียวกันเลยค่ะที่เขียนเรื่องนี้นะ ก็นิยายมีประมาณว่าอาเป่ยเจียอาจารย์ภาควิชาปรัชญาเรียบเฉยใจเย็นเป็นอัมพาตครึ่งล่างเนื่องจากอุบัติเหตุเจ้าของฉายาปีศาจปรัชญาเป่ยไม่เพียงมาตรฐานการบ้านสูงเสียดฟ้าแต่ข้อสอบก็ยังยากมหาโหดจนไม่เคยมีนักศึกษาสอบได้คะแนนเต็มเลยสักครั้งแต่วิชาเลือกของเขาก็ยังคงมีนักศึกษาตบเท้าลงมาเรียนตลอดเพราะว่าอาจารย์หน้าตาดีค่ะสางมู่เซียวนักศึกษาสาขาการเงินหัวแข็งเอาแต่ใจและดูถูกเหยียดหยามคนทั้งโลกเป่ยเจี้ยเคยไล่เขาออกจากห้องเรียนครั้งหนึ่งก่อนจะรู้ว่าเขาคือลูกชายของดาราที่ตัวเองชอบก็เลยคิดจะผ่อนปรนให้สักครั้งแต่ทว่าสางมู่เซียวกลับเข้าใจผิดคิดว่าเขาจะให้ขึ้นเตียงด้วยเพื่อแลกกับคะแนนข้อสอบความเข้าใจผิดครั้งนั้นทำให้พวกเขาซึ่งต่างกันสุดขั้วก็เข้ามาเกี่ยวข้องกันพระเอกคือซางมู่เซียวเป็นนักศึกษาที่เป่ยเจี้ยสอนนะคะคือน้องเรียนสาขาของอาจารย์ด้วยเน่คือเป่ยเจี้ยเป็นอาจารย์นะสอนโหดมากแต่หน้าตาดีนักศึกษาก็เลยมาลงเรียนด้วยเห็นชื่อเรื่องมันก็น่าสนุกพล็อตก็น่าจะโอเคอะไรเงี้ยก็เลยไปจ่ายเงินดำน้ำมา2เล่มจบ นิยายเรื่องนี้นะคะพระเอกเป็นเด็กมหาวิทยาลัยนางเอกเป็นอาจารย์เดินไม่ได้ก็ตั้งนั่งรถเข็นนะแต่ว่าเขาก็ใช้ชีวิตปกติได้ค่ะขับรถอะไรพวกนี้ได้แต่เป็นรถสำหรับคนพิการเขาก็ขับได้นะคะเริ่มมาคือตัวพระเอกของมู่เซียวเป็นลูกดาราดังอะไรอย่างเงี้ยต่อมาพ่อไม่เล่นซีรีส์ส่วนเป่ยเจี้ยไม่ได้พิการแต่กำเนิดค่ะก่อนจะเดินไม่ได้เพื่อนพาไปเที่ยวแล้วก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งมาชอบเป่ยเจี้ยแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเพื่อนเนี่ยชอบก็เลยพาไปเที่ยวเพื่อให้อีกคนน่ะสารภาพรักเขาก็รู้ทันกันน่ะเพื่อนกันน่ะแต่ไม่ไปไม่ถึงสถานที่จะเที่ยวเกิดอุบัติเหตุเสียก่อนคนที่สารภาพรักเสียชีวิตส่วนเป่ยเจียบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เดินไม่ได้ค่ะที่จริงก็ต้องมีการบำบัดนะแต่เป่ยเจียไม่ยอมก็เลยยังเป็นแบบนี้แต่เขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยคือสอนดีแล้วก็ดุมากแล้วก็ไม่ปล่อยเกรดง่ายๆด้วยมันก็จะมีนักศึกษาหลายคนนะคะที่จะไม่ผ่านเรียนไม่ผ่านก็ต้องเรียนซ้ำอะไรเงี้ยแล้วพระเอกของเราค่ะเป็นนักเรียนเหมือนกันแต่โดนไล่ออกจากห้องเพราะไม่ฟังที่สอนเนี่ยเพื่อนเป่ยเจียเลยบอกว่านั่นน่ะลูกชายดาราที่นายชอบนะเป่ยเจียก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเพื่อดาราที่ชอบก็จะละเว้นหน่อยอะไรทำนองนั้นก็สองมาตรฐานจะไม่มีแต่เจ้าเด็กไม่รักดีมันก็ไม่รักดีค่ะวันหนึ่งมีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งเข้ามาหาเป่ยเจียเพราะจะเรียนไม่ผ่าน นางก็สวยมากนะคะนางก็อ่อยเป่ยเจียว่าจะให้นางทำอะไรก็ได้เพื่อคะแนนแล้วเป่ยเจียเดินไม่ได้ก็จะทำให้เป่ยเจียเลยด่านางให้นางออกไปแล้วก็ดันมีพระเอกค่ะได้ยินมาตั้งแต่ต้นเลยว่าสองคนนี้คุยอะไรกันบ้างจนได้ยินว่านางนักศึกษาหญิงเนี่ยจะเอาตัวเข้าแลกแล้วโดนเป่ยเจียไล่ออกจากห้อง ก็คือห้องสอนน่ะศึกษาเป็นห้องพักอาจารย์นะคะพระเอกน้องก็เข้ามาแล้วก็พูดเรื่องเรียนนี่แหละเป่ยเจียเลยบอกว่าให้ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยมาไม่งั้นนายไม่ผ่านแน่อีตาพระเอกดันเข้าใจว่าเป่ยเจียจะขอนอนด้วยจะขอหลับนอนด้วยเพื่อแลกคะแนนอะไรอย่างเงี้ยเอาละสิเป่ยเจียก็เลยด่าว่าต่อไปก็ไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องมายุ่งเรียนจบไหมก็เรื่องของนายแล้วอะไรอย่างเงี้ยต่อมานะคะนักศึกษาหญิงคนนั้นก็ไปฟ้องอธิการว่านางโดนเป่ยเจียบังคับให้มีอะไรกันแล้วนางไม่ยอมอะไรอย่างนี้ก็คือเพื่อแลกเกรดเพื่อแลกอะไรอย่างเงี้ยแต่เป่ยเจียพูดกับทุกคนว่าพวกคุณไปดูการรักษาของผมได้ว่าผมเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไม่แข็งแล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรแบบนี้ได้ทุกคนฟังคือหน้าถอดสีเลยนะคะแล้วก็ด่าผู้หญิงคนนั้นคือใส่ความอะไรอย่างเงี้ยแล้วต่อไปไม่ต้องมาพูดอะไรอีกนี้อีกแล้วนะเพราะว่าไอ้เรื่องประเภทเนี้ยไม่มีใครเขาฟังแล้วเขารู้สึกดีด้วยนะก็คือเหมือนคนมาแฉคนอื่นในที่สาธารณะว่าเขาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศทั้งที่อาจารย์ก็ไม่ได้ทำสุดท้ายนะคะนักศึกษาหญิงคนนั้นน่ะก็ไม่มีใครชอบนะคะแล้วก็จากที่ปกป้องนางอะไรเงี้ยก็ไล่นางออกไปออกไปออกไปต่อไปก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยการรักษาของอาจารย์นะคะหมอบอกว่าเสื่อมไม่สามารถมีลูกได้แต่พอเจอเด็กมหาวิทยาลัยมันก็ใช้การได้เว้ยพระเอกรู้ว่า อาจารย์เนี่ยโดนเรียกไปสอบใช่ไหมคะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเป็นพยานให้แลกกับให้เป่ยเจียเป็นคู่นอนด้วยแต่เป่ยเจียไม่สนใจวันถัดมาพระเอกก็เลยเริ่มแผนค่ะคือขับรถไปชนรถเขาแล้วเตงก็รับผิดชอบในระหว่างนี้ก็ไปส่งเขาแล้วบอกว่าผมจะจีบคุณให้ติดคุณห้ามไม่ให้ผมจีบไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนิยายเรื่องนี้นะคะมันไม่ใช่สุขนิยมนะพระเอกยังเคยพนันเรื่องอาจารย์ไว้ว่าหากควบคุมอาจารย์ได้จะได้อะไรบ้างพอสองคนนี้มีอะไรกันนะคะอีตาพระเอกก็ไม่ยอมจบค่ะไม่ยอมจบความสัมพันธ์อ่ะ โดนอาจารย์บอกเลิกก็หาทางแบล็กเมลว่าเคยนอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์กับนักศึกษา อาจารย์เก่งไหมคะเพราะเป่ยเจียรู้ก็เลยขอเลิกรู้ว่าเขาอ่ะพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็อยากเลิกแต่น้องไม่ยอมเลิกส่วน NC นะคะมีแบบบรรยายค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้โจ่งแจ้งอะไรเลิฟซีนจัดเต็มสมกับเป็นหมาเด็กที่ชอบทำรอยบนตัวอาจารย์ส่วนพ่อพระเอกก็เคยเป็นดาราดังที่อาจารย์ชอบด้วยส่วนที่ว่ามีอะไรกันได้ยังไงเพราะอีตาพระเอกไปขอนอนด้วยเขาก็ปฏิเสธก็บอกว่าเช่นนั้นนะระหว่างที่รอคุณซ่อมรถอยู่ผมจะรับไปส่งคุณเองคุณห้ามปิดโอกาสไม่ให้ผมจีบคุณก็นั่นแหละหลอกเขาจนได้นอนด้วยพอเขาจะเลิกพระเอกก็ไม่ยอมเลิกอะไรแบบเนี้ยก็เชียร์ให้ซื้ออ่านนะคะหลายคนมองว่าพระเอกน้องเป็นหลัวชั่วไหมธงสีไหน พระเอกไม่ใช่หลัวชั่วนะคะธงไม่เหลืองไม่เขียวด้วย ก็คือไม่โบ้อะไม่เหลืองไม่เขียวเป็นสีอะไรผสมกันอะแล้วน้องก็ดูแลอาจารย์ดีไม่น้อยเหมือนกัน นัดก็ไม่นิยมพระเอกทำร้ายจิตใจเมียนะคะ แล้วก็มาโบมาทีหลังเนี่ยอันนี้ก็ไม่นิยม พระเอกเรื่องนี้เขาก็ดูแลเป่ยเจียดีมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แต่มันก็ผิดตั้งแต่ว่ามันมีการพนัน แต่น้องก็ชอบอาจารย์จริงๆด้วย แล้วเรื่องนี้ก็มีแต่พระเอกที่ตามเป่ยเจียต่อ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 ยแบล็กเมลเขาเพื่อที่จะไม่ให้เขาเลิกแบล็กเมลเขาเพื่อที่จะไม่ให้เขามีคนอื่นอะไรอย่างนี้ ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบก็รออ่านกันได้เลย นัดอะก็จะรีวิวให้ฟังอีกทีนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของนัดอะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถกด donate เลี้ยงขนมนัดได้ ตามที่นัดแปะไว้ในคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.